สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาตัดหญ้านะครับ แบบ ดายหญ้านะครับ ให้ตัดถึงดินนะครับ โดยใช้ใบตัดหญ้าจากใบรถเกี่ยวนะครับ นี่นะครับ ใบนี้ก็เป็นใบเก่านะครับ ที่ไปขอเข้ามานะครับ ตัวน็อตก็หาที่หาได้นะครับ ปกติจะใช้เป็นน็อตสั้นนะครับ แต่นี่ผมไม่มีนะครับ ก็เลยใช้เป็นน็อตยาวนะครับ นี่นะครับ ส่วนใบตัวนี้นะครับ เป็นใบใหม่นะครับนี่นะครับ ก็มีข้างเดียวนะครับ เป็นใบตัวเล็กนะครับ เอามาใส่กับใบวงเดือนเก่าได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เลือกเอานะครับ ว่าจะใส่ยาวแค่ไหนก็ได้นะครับ ถ้าใส่สั้นๆก็ ตัดได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ถ้ารูเข้าได้ก็ใส่นะครับ ถ้าเข้าไม่ได้ก็ขยับหารูใหม่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ใส่ไม่ได้ก็ขยับมาข้างบนได้นะครับ ใบรถเกี่ยวนี่ถ้าเป็นใบใหม่นี่จะคมมากนะครับ แล้วก็จะคมนานด้วยนะครับ แต่ข้อเสียก็อยู่ที่น้ำหนักนะครับ จะรู้สึก หนักๆเวลาตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดใส่เลยนะครับ นี่นะครับ เวลาตัดนะครับ จะใส่ใบแบบนี้นะครับ ให้ หญ้ามันกระจายลงล่างนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเทียบดูนะครับ ใบตัวเล็กกับใบตัวใหญ่นะครับ แน่นอนนะครับ ใบตัวใหญ่ก็มีน้ำหนักมากกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูตอนตัดกันเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆตัดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้น็อตยาวนะครับหญ้าก็มาติด ตรงน็อตนะครับ ถ้าจะตัดนะครับผมแนะนำให้ใช้ใบตัวเล็กดีกว่านะครับเพราะว่าน้ำหนักมันน้อยนะครับแล้วเครื่องก็จะไม่ทำงานมากเกินไปนะครับ นี่นะครับใบตัวนี้ไม่มีคมแล้วนะครับ เพราะเป็นใบเก่ามาแล้วนะครับอันนี้ผมเอามาตัด แบบดายหญ้านะครับ ปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับใบตัวนี้ นี่นะครับ ถ้าตัดหญ้าปกติใช้ใบปังตอดีกว่านะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ